สวัสดีครับ กับช่องต้นไทย ชาแนลนะครับ นี่ก็เป็น แปลงสุดท้ายแล้วนะครับ เวลาก็ บ่าย 3เข้ามาแล้วเนาะ นี่นะครับ แปลงสุดท้ายแล้ว มาด้วยแมสซี่5710นะครับ ลักซอรี่กานะลักซอรี่กามา ครับ น้ำประมาณ หนองรถอยู่ก็25 เส้นเนาะประมาณนั้นครับ ก็มีลมแน่อ่อนแน่ครับแข็งแน่ มีหอดน้ำจน
มาไม่ไงมาดำหน้าลง
มาเบิ่งแม่เพิ่นดำหน้าเร็วเร็วเนาะ
บ่ได้ดำหน้าลง แม่นแม่นแม่น ให้กันเรียบร้อยผู้แข็งนั่นแหละ
ลงแขกนะครับลงแขก ลงแขกดำหน้า หน้าปีนี้ก็ ดีแน่นะครับหญ้าบ่ค่อยมีเนาะครับหญ้าบ่มี
โอ้โห
เจอหน้าอ่อน ยิ้มเลยครับ แม่เพิ่นยิ้มเลยเนาะ หน้ามันดำไง บ่เอาเงาๆไว้นะเด้อ เงาๆเขาไปลงน้ำผุ่นนะเด้อ เอา เตี้ยๆทิ้งลงไปรถ ชั่วโมงเงาๆเขา ไอ้ก่อน มันสิบ่มี นี่มือเตี้ยๆไปนี่ให้เพิ่นดำไปก่อน นี่นะครับ นี่นะครับ แม่เพิ่นกำลังดำอยู่นะครับ ดำหน้าปีเนาะ ปีนี้อุดมสมบูรณ์ น้ำ ในหน้ามีเขาในน้ำก็มีปลานะครับ ครับอันนี้ก็ปล่อยสาปลานะครับสาปลา เดี๋ยวปลาก็สิออกมาหากินข้าวกินหยังอยู่ ตามไฮ่นาแบบนี้นะครับ อุดมสมบูรณ์ครับ เป็นไรหน้าส่วนผสมเนาะ พาลงไปเบิ่งครับ ขอโทษนะครับเด้ออาจสิบ่นิ่งเนี่ยเนาะน้ำก็สิลึกอยู่ หม่องนี้น้ำลึกประมาณเกือบ30เนาะครับ เกือบ30จมข้านเลย ครับ เดินระวังนะครับคล้ายๆคือสิมีเปลือกหอยเนาะ เปลือกหอยนั่น กับรถไถแมสซี่เฮานะครับ มึงระดับน้ำครับระดับน้ำท่วมยางเลยเนาะครับรอหลังท่วมยางได้ ท่วมยางก็30 กว่าเส้นเนาะ30 กว่าเส้น ลึกอยู่ครับ ง่ายป่ะแม่แปลงนี้ง่ายอยู่เนาะ
ก็ให้ได้อยู่ข้างที่นั่นไอ้ก็ให้นั่น
<laughs>
นี่นะมันสาหัสจากกันเถอะ มาบ่มือเก็บ
ใครบ่ไถซะก็ดีเนาะ
อืม
จะมา จะหน้าบ้านน้องโน่เล่ากับว่าแกนมันเอาไม่ซี่ได้จังได
เอาไม้ซี่เอาแหละ
โอ้ย
เออ
กินไม่ซี่เลย
แต่ปีนี้อ่อนแล้ว ปีนี้หญ้ามันหลายปล่อยหญ้าแล้วไถใส่หญ้า
ปุ๋ยขอบใส่หลายๆ ปุ๋ยขอบใส่หลายๆนะ มันบ่แก่
น้ำขึ้นหลายไปเชียนเดียวเนี่ย
หลายแล้วครับปีนี้น้ำบ่แห้งตัว น้ำหลาย
อยากกินแตะกุ้งหนังอัน
กุ้งก็หลายปลาก็หลาย
กุ้งขี่ควาย
ครับไปยกย่อเนี่ย พูละ10-20 โลสบายสบาย
ปลา
ย่อ
แต่มัน
ครับ
ปลาละมั่งหนึ่งเท่ว่าไงวีเขาไปยาม
ครับเดียว
ย่อมากินแต่มัน
เต็มแล้ว
อุดมสมบูรณ์นะครับอยู่พุ่น
อยู่ไสกันล่ะสิ
กินปลาหลายจนเบื่อ
ว่าอยู่บ้านน้องโน่มันกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์มันอยู่ที่บ้านน้องโน่อยู่อำเภอหนองกุงจี ไปหมอนกกาไม่ค่อยทำไม ปาโทษว่ามันบัก อันไหนล่ะเอียด เอากาไปดอกเนี่ย มาลุง กูที่เฝ้าดำหน้าเอียดเอาไปนั่นนะ ไปเจ้าขึ้นไปดำผู้เดียวดอก
ผมมากกวนหมู่เพิ่นเนาะหม่องนี้ <laughs>
ผมมาดำผู้เดียวท่า
นี่นะครับ ดำหน้าประจำปี66นะครับ เดือนกรกฎาคม วันที่
ผู้ใดกล้ามาละมันหลายโพด
25นะครับ 25
อย่ายายมาเยอะ
มันลอย
มันแน่นมันแน่น
ครับ มันลอยไปแม่มันลอยไป
แม่นี่สิเลี้ยวถึงมันกล้าเด้มาขนกาวจากหน้าหน้าจากของเลยกัน
บ่ถาเพิ่นอยู่เนี่ยก่อน
กล้า
หลายดอกดำคือนะ
โอ้ย
บ่เบิด ก็กันว่าสิบ่ว่าดอก
สลีเรียบร้อยครับ น้ำท่วมดุมลูกปืน ครับ ไปแล้ว ครับถือว่าลึกเนาะเครื่องล่อครับเครื่องล่อ ของยางขอบ15ป่ะครับยางขอบ15 ประจำปี66เนาะดำหน้าปีนี้ ครับมางั้นพ่อหน้าแข็งครับ แปลงสุดท้ายเจอหน้าอ่อนนะครับเนาะ หน้าอ่อนเขาบ่ได้ไถเนาะ บ่ได้ไถเลยอ่อนเป็นดำง่ายครับยิ้มเลย แม่แม่ยิ้มกันเบิดทุกคนนะครับ จะได้เลิกแล้ว
ไอ้รถ ได้หอดหัวงานไว้เด้อนะพี่ ได้เลยเนี่ยเพิ่งได้หวังเนี่ย
ทีมงานนะครับ
เราบ่อยากตั้งง่ายเนี่ยเราอยากให้ ดูกันนี่เนี่ยเราก็รักษาการไปเรื่อยๆ
เต็มหน้ามาเลย
แล้วกินเงินเหรียญพี่ไหมเนาะ
เงามาเลย ครับ
เจ้ากัดกันทุกที่ข่อยกินพี่นะ การก็ให้เพิ่นได้ยกต่อไปตามนั่นแหละ
สิได้หลายอยู่แล้วครับเข้าปีนี้ได้หลายอยู่ ครับ กินบ่เบิดพุ่นแหละครับ
ตั้งบ่ได้เดี๋ยวนี้แล้วก็บ่ได้ย่านนี่
ปีนี้เฮ็ดหน้าหลายเนาะ เฮ็ดหน้าหลาย
อยู่ก็รักษาการเรื่อยๆที่นะ เป็นไปเรื่อยๆ อีก10 เหรียญบ่ล่ะ เมื่อกี้ตกลงกันได้เหรอ
เฮ็ดหน้าบ่ได้ขายนะครับเป็นข้าวปลอดสารพิษนะครับ
อีก10 เหรียญบ่
ใส่ปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเนาะ บ่ฉีดยา
ทหารรุ่นเดียวกัน
ครับบ่ฉีดยาเลย ครับปุ๋ยเคมีก็บ่ใส่ครับ
รุ่นเดียวกันได้
ใส่ปุ๋ยคอก นะ ครับก็ได้ดีอยู่ครับข้าวหอม ครับเป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวหอมครับแซ่บครับอ่อนนุ่มครับ
ก้าวไกลใหญ่อีก10 เหรียญนี่ตั้งให้ เขาว่า
กินปีหนึ่งก็บ่เบิดครับเฮ็ดเทื่อหนึ่งเฮ็ดกินปีหนึ่งบ่เบิดเนาะ
10 เหรียญบ่ล่ะ
กับเลี้ยงทีมงานนะครับ
สวบ่เรียกให้ก็อยู่ซ่านี่แหละ อีก10 เหรียญ
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
เราก็สิเป็น
กับช่องต้นไทย ชาแนล นำด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ
สวบ่เรียกก็